สวัสดีค่ะ มาพบกับศศิ ฉันกลัวที่แคบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนที่แล้วสีได้โจทย์สำคัญที่จะให้จัดเตรียมซื้อของที่จะมาแต่งบ้านกับเพื่อนที่จะมาปาร์ตี้ในบ้านของสีนะคะ แล้วตอนนี้สีก็ได้จัดแจงซื้อของมาหลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ของทั้งหมดก็ได้ส่งมาถึงที่บ้านอย่างรวดเร็วเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง สินค้าทั้งหมดนี้เป็นสินค้าจาก Smart Local ค่ะ ร้านค้าทุกร้านเขาส่งของได้รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ และสิก็ได้นี่มาด้วยค่ะ เป็นส่วนลดเงินสดที่ได้มาจากเพจ Smart Local by DBD ที่จะสามารถนำไปซื้อสินค้าและใช้เป็นส่วนลดได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลในเพจ Smart Local by DBD นะคะ เขามีกิจกรรมดีๆและของรางวัลแจกอีกเพียบเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเลือกของแต่งบ้านกันค่ะ เอ๊ะ ถ้าเป็นโคมไฟมาตรงนี้ก็จะเก๋ไปอีกแบบเลยนะเนี่ยแจ่มไปเลย ว้าว หมอนอันนี้สีเข้ากับโซฟาพอดีเลย สำหรับชิ้นนี้ก็เป็นเซตเดียวกับหมอนเลยนะคะ เดี๋ยวสีจะลองปูบนโต๊ะดูนะคะ โอเค ลายเดียวกันเป๊ะสวยงามมากเลยค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นสามารถเป็นที่หนีบกระดาษด้วยนะคะ อันนี้สีจะเอาไว้ให้น้องตะวันนะคะ หนีบไว้รูปภาพที่เขาวาดแล้วกันค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะเป็น 3 in 1 เลยนะคะ สามารถวางโทรศัพท์ได้ด้วย เปิดขวดได้ด้วย แล้วก็เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาชิ้นนี้นะคะ อันนี้สีช็อปมาเผื่อคุณสามีนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาไปวางที่ห้องทำงานเขาเลย คือเก๋ไก๋เข้ากับลุคเขามากๆเลยค่ะ ทุกชิ้นก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ของเด่นพื้นที่ของดีพื้นถิ่นเหล่านี้ ทุกคนสามารถเข้าไปติดตามข้อมูลดีๆได้ที่เพจ Smart Local by DBD นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ของแต่งบ้านทั้งหมดก็พร้อมแล้วนะคะ สียังเหลือของอย่างอื่นที่ต้องเตรียมอีกหลายอย่างเลยค่ะ ไปติดตามกันเลยนะคะในตอนต่อไปค่ะ